ก่อนสิลงไหนเด้อฝากพี่น้องในเด้อว่าอย่าด่ามาหลาย มักเอียงกระเบื้องอันนั้นอันไหนที่มันไม่เจริญหูเจริญตาเราก็ไม่ต้องดูอันไหนที่มันไม่สุภาพเราก็คอมเมนต์เบาๆหน่อยแล้วก็ให้นึกถึงความเป็นจริงค่อนข้างหลักนะครับว่า คือก็เห็นด่ามาอยู่สองสามมือไม่ได้ก็เห็นอยู่ หนึ่งมีการแบบว่าดำรงดราม่าอะไรเงี้ยก็เลยว่าพี่น้องดราม่าอย่างเด้อทุกอย่างมันอยู่ที่ ทุกคนอยากเลือกอยากดูอยากเห็นอยาก ชูด
สำหรับสาวเบสรักวนีคำสิงห์ของเรานะคะ เรียกว่าเป็นสาวฮอตที่ไม่ว่าจะทำอะไร ขยับตัวไปทางไหนก็ถูกจับตามองอยู่ตลอดค่ะ อย่างช่วงที่จิ้นกับหนุ่มบิ๊กหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ก็มีงานคู่เข้ามาให้แฟนๆเนี่ยได้เสพโมเมนต์ความฟินกันแบบรัวๆ แต่พอมาเล่นละครคู่กับหนุ่มแจมรชตะนะคะ อันนี้ก็เคมีเคใจเข้ากันมากๆ จนก็มีแฟนคลับค่ะจับจิ้นไม่ต่างกันเลย แต่การจิ้นเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าแอบเป็นต้นเหตุของดราม่าอยู่เหมือนกัน อย่างช่วงก่อนหน้านี้ค่ะมีคลิปโมเมนต์ปิดกล้องละครที่ทะเลของเบสกับแจมออกมานะคะ แฟนๆสายจิ้นเนี่ยที่เชียร์คู่นี้ก็พากันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ชมเลยค่ะว่าน่ารักมากๆ เหมือนจีบกันนอกจอยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ แต่บางส่วนเนี่ยกลับมีคนเข้ามาคอมเมนต์ปั่นค่ะ ในช่องไลฟ์ของหนุ่มบิ๊กจนบิ๊กเนี่ยถึงกับไลฟ์ต่อไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ งานนี้ก็เลยเกิดเป็นดราม่าขึ้นมา ทางฝั่งของ FC แจมแล้วก็ FC ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เองค่ะ แต่สำหรับแฟนๆ ส่วนใหญ่เรียกว่าก็เข้าใจนะคะว่าเป็นโมเมนต์เนี่ยที่พระนางในละครเนี่ยเขามาเสิร์ฟกันนอกจอ แล้วก็มองว่าไม่มีอะไรเลย งานนี้ค่ะพอหนุ่มบิ๊กกับสาวเบสนะคะเขามาไลฟ์ขายของด้วยกัน ก็มีการเปิดใจถึงดราม่าที่เกิดขึ้น โดยฝั่งของบิ๊กเองเนี่ยก็พูดนะคะ ขอวอนแฟนๆ อย่าปั่นดราม่าเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยค่ะ ส่วนสาวเบสเองนะคะ เจ้าตัวก็เลือกที่จะไม่พูดอะไรมากมาย เพราะกลัวเนี่ยคนจะจับไปโยงดราม่ากันอีก ทั้งสองคนเนี่ยบอกเลยว่าเห็นดราม่าเห็นคอมเมนต์อะไรต่างๆเนี่ยมาตลอด โดยก่อนจะปิดไลฟ์ค่ะหนุ่มบิ๊กก็พูดแบบชัดเจนเลยนะคะว่า ถ้าใครอยากดูอะไรก็เลือกดูอันนั้น แล้วก็มองทุกอย่างให้อยู่ในความเป็นจริงค่ะ และถ้าไม่โอเคกับบิ๊กเบสก็ไม่ต้องดูแค่นั้นเอง เดี๋ยวยังไงนะคะ เราตามไปชมไลฟ์ในช่วงนี้ของทั้งคู่กันเลยค่ะ
ก่อนสิลงไหนเด้อ
ไลฟ์อื่น
ฝากพี่น้องในเด้อว่าอย่าด่ามาหลาย มักเอียงกระเบื้องอันนั้นอันไหนที่มันไม่เจริญหูเจริญตาเราก็ไม่ต้องดูอันไหนที่มันไม่สุภาพเราก็คอมเมนต์เบาๆหน่อยแล้วก็ให้นึกถึงความเป็นจริงค่อนข้างหลักนะครับว่า คือก็เห็นด่ามาอยู่สองสามมือไม่ได้ก็เห็นอยู่ หนึ่งมีการแบบว่าดำรงดราม่าอะไรเงี้ยก็เลยว่าพี่น้องดราม่าอย่างเด้อทุกอย่างมันอยู่ที่ ทุกคนอยากเลือกอยากดูอยากเห็นอยาก ชูด เพราะแล้ววันนี้พี่น้องก็ต้องมานั่งด่ามาอย่างเพราะว่าสุดท้ายแล้ว เจ้าอยากเบิ้งไผ่เจ้ากับเบิ้งถ้าวันนี้ไม่โอเคบิ๊กเบสก็ bye bye แค่นั้นเพราะในโลกใบนี้มีอะไรให้คุณดูอีกเยอะแยะไปหมด 8,000 แพลตฟอร์ม แต่ถ้าเกิดเลือกที่จะ support ต่อก็โอเคต่อไป นะครับผมและเจอกันใหม่สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
นี่เร็วมาก
300,000
หลังจากที่แฟนคลับนะคะได้เห็นโมเมนต์ในคลิปนี้ที่หนุ่มบิ๊กเนี่ยมีการพูดถึงเรื่องราวของดราม่าที่เกิดขึ้นค่ะ ก็แห่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นนะคะ บางก็เข้ามาชมเลยว่าเลิศเลิศเลิศปรบมือให้เลยค่ะ บางก็บอกนะคะว่าเขาเข้าใจกันดีเขาปกป้องเบส และก็เข้าใจใน part ของการทำงานของเบสค่ะ FC ก็อย่าไปว่าน้องเบสเลย น้องมีสังกัดต้องจิ้นกับพระเอกก็ถูกแล้ว แล้วอีกอย่างคือละครก็เรตติ้งกำลังดีค่ะ จิ้นกันเนี่ยช่องเขาก็ต้องดันเพื่อต่อยอดละครแล้วก็อีเวนต์และอีกหลายๆคนค่ะก็ส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่นะคะ และก็อยากจะให้ทั้งคู่เนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากกับดราม่าที่เกิดขึ้นนั่นเองล่ะค่ะ